ปลาอะไรวะตัวนี้ไม่ขึ้นเลย
เจ็บจำเลยไง
27ปลาอะไรครับ ปลาอะไร นี่ตรงนี้ เชื่อเต็มตรงนี้ ตกตะ เอาแล้ว ปลาอะไรครับทุกคนนะครับ ลุ้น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 
เวียนแล้ว เกินแล้วจริงนะ มันต้อง ไปเลย
ไม่แน่ ให้มันขึ้นมาก่อน มาแล้ว เห็นแล้วยัง ยังไม่เห็น นี่นะครับเบ็ดเบอร์16นะครับวันนี้ บอวิดบอวิดตัวนี้ เลยวะ ใจเย็นตองใจเย็น กองใต้ใช่ไหม
ฮะ
กอง
ไม่ขึ้นเด้งอะ
ฮะคือไฟเล็บไหม
ไม่ขึ้น
ใต้ได้
เกินไหนไม่เกินก็โยมเลย ตามติ้ง
ปลาอะไรวะ
ไอ้ตึ้งนะ ไม่เห็นข้าวทีเดียววะ เม็ดเลย
ปลาอะไรวะ ไม่ยอมเว้ย อย่างวิ่ง
อุ้ยโอเค
ไม่ใช่เสียด
ไม่เห็นข้าวดี ได้เบ็ดหมดแล้ว
ขึ้นมาลูก
ท่านประธาน
ขึ้นมาลูกขึ้นมาลูก ขึ้นเลย
เข้ามาเลยมันเลย
โอ้ย
เนี่ย เกลือน
เพื่อน เอาดีๆลูกพี่ ตักดีๆ
ไม่ใช่เกลือนนะนี่เอาเกลือนเอ้ย
คล้อง กุ๊บเลย โอ้ยตะคองเว้ย นี่นะครับ ผิดคิวนะครับ เด้ โอ้ นี่นะครับพุทธก็ไม่ปวดนะที ตะคองยักษ์นะครับผม นี่ ไซส์ ตัวนี้ประมาณ นะครับ ตีเล็กๆไว้ก่อนประมาณ4 โลครับ นี่ครับเบ็ดนะครับ เบ็ด เบอร์16นะครับผมเต็มปากนะครับทุกคนนะครับนี่ โอ้โห กุ๊บก้อนหนึ่งหลบสิครับ ฟุกแล้วฟุกแล้ว นี่ เดี๋ยว